เป็นเจ้าภาพถวายซองปัจจัยนะโยมก็มาติดต่อได้ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะโยมนะแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลพร้อมมอบปัจจัยไว้เลยโยมมอบปัจจัยไว้ตรงนี้เลยนะโยมนะเดี๋ยวทางคณะกรรมการจะนำใส่ซอง
ญาติโยมมา ไม่มีที่นั่งแล้วตอนนี้
ก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ด้านนอกนี้เดี๋ยวอาตมาจะพักเสียงก่อนนะโยมนะจะโอนเสียงเข้าด้านในของศาลาให้ทาง
มาดูบรรยากาศของโรงทานเนาะ
เจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการได้ประชาสัมพันธ์ชี้แนะอาจถึงกำหนดการให้กับญาติโยมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
นะการนมัสการนะครับท่านพระอาจารย์ เจ้าว่า วัดป่าตามอ คณะสงฆ์ บัวใหญ่นะครับที่เดินทาง
บรรยากาศของโรงทานมาเต็มญาติโยม
มารับศรัทธาของพี่น้องชาวพุทธบริษัททั้งหลาย
เต็มวัดแล้วครับตอนนี้
เรียนท่านกำนันท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับที่ท่านได้เดินทางมา ท่านพระอาจารย์ท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ ขอย้ำในศาลาอีกครั้งหนึ่งว่า วันนี้ก็จะมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไว้พระรับศีลเสร็จ นะก็อาราธนานิมนต์พระสงฆ์ได้ สวดหรือเจริญพระพุทธมนต์นะครับตามเวลานะครับหลังจากนั้นก็จะได้ถวายผ้าป่า นะวันนี้จะได้ถวายผ้าป่าก่อนถวายผ้าป่าเสร็จแล้วก็ถวายภัตตาหาร ถวายภัตตาหารเสร็จแล้วขณะที่พระสงฆ์ คณะกรรมการนับผ้าป่านั้นนับแต่มือนะครับปากไม่ต้องนับคิดในใจ นะครับคิดในใจได้ท่าน ในช่วงที่ท่านนับเงินยอดผ้าป่านี่ก็จะได้อาราธนานิมนต์ประธานสงฆ์ท่านได้ สัมโมทนียคาถา